เมื่อพูดถึง DIY ค่ะ หลายๆ คนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นการนำวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยมาดัดแปลงนะคะ เพื่อให้เกิดสิ่งของที่ใช้ได้จริงค่ะ นอกจากจะทำให้เกิดจินตนาการได้แล้วนะคะ เรายังสามารถสร้างรายได้จากการสร้างผลงาน DIY นี้ค่ะ ในช่วง Teen Style วันนี้ค่ะ แอมแปร์จะพาเพื่อนๆ ไปเรียนรู้การทำงานแบบ DIY กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกับพี่เต้าหู้นฤตะเลิศอุตสาหกูลค่ะ หรือที่รู้จักกันดีว่าฮู้ DIY ในโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปเจอพี่ฮู้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เต้าหู้ค่ะนฤตะเลิศอุตสาหกูลแล้วค่ะ พี่เต้าหู้คะหนูติดตามผลงานพี่ค่ะจากทาง Facebook มานานแล้วค่ะพี่
อืม
วันนี้ค่ะพี่เต้าหู้เราจะมาทำอะไรกันคะ
อ่าคุ้นคุ้นไหมตัวแก้วแบบนี้
นี่พี่เต้าหู้ไปขโมยมาจากร้านแม่ค้าขายน้ำกาแฟหรือเปล่าคะ
อ่า โทษนะคะข้างล่างนะไม่ใช่เราทานกาแฟหรือว่าพวกเครื่องดื่มเราก็จะเก็บเอาไว้ใช่ไหม
อ้าวเหรอคะ ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะมาทำประดิษฐ์เป็นของใช้ของแต่งบ้านได้ด้วย อ่าไม่น่าเชื่อใช่ไหมเราสามารถมาทำเป็นโคมไฟตกแต่งห้องได้แล้วก็มี
อืมค่ะ ค่ะ
ดีไซน์ที่สวยเก๋ไม่ไม่แพ้ของดีไซน์ที่สวยเมืองนอกเลย
อืม ค่ะ แล้วคือวันนี้เนี่ยเราจะทำโคมไฟกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ แล้วพูดถึงโคมไฟเนี่ย อุปกรณ์ล่ะคะในการทำเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมคะพี่ค่ะ
ได้เลย ต้องมาทำด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ เดี๋ยววันนี้ต้องรบกวนพี่เต้าหู้นะคะ สอนแปลเลยค่ะ อาจจะยากนิดนึงนะคะ
อ่ามา เราจะใช้ตัวฝาแก้วนี้นะครับมาแม็กและประกอบกันแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าได้หนึ่งอันแล้ว
ค่ะ
แล้วประกอบไปเรื่อย
อืมทำไมถึงพี่เต้าหู้อะค่ะ ถึงมีเอ่อมีความสนใจในเรื่องของ DIY ล่ะคะ
ๆก็เพราะว่าเป็นเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับก็คือที่บ้านเราเป็นบ้านที่ขายของเล่นด้วยมันก็เลยมีของเล่นเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เด็กที่อยู่ร้านของเล่นก็จะ มีหน้าที่ในการซ่อมของเล่นในบ้านที่บ้านบางทีของเล่นบางตัวซื้อมาแล้วมันเสีย
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าทำเสียเราต้องมาซ่อมให้เขาได้มันก็เป็นเรื่องของความที่ต้องมาแกะมาซ่อมมาดูกลไกต่างๆประดิษฐ์ประดอยต่างๆก็เลยกลายเป็นนิสัยไปว่าเรา
อ๋อค่ะ ค่ะ
ชอบที่จะ ประดิษฐ์ประดอยทำนู่นทำนี่แล้วก็อย่างนึงก็คือประหยัดด้วยเราเอาของ
ค่ะ
เหลือใช้ที่บ้านต่างๆมาประดิษฐ์เป็นของใช้มาเป็น
ค่ะ
ของเล่นมาต่างๆก็สนุกนะฮะแล้วก็เลยติดมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ แล้วในอนาคตล่ะคะ พี่วูมองว่าเอ่อ DIY เนี่ยจะมีโครงการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างคะ
สำหรับพี่ใช่ไหมครับเรื่องของ
ค่ะ
DIY ก็เริ่มต้นจากสร้างกลุ่ม Social Network ใน Facebook ก่อนนะครับผมตอนนี้ใช้เปิด
ค่ะ
Facebook ที่ชื่อว่า Who DIY
อ๋อ ก็ S O O D I Y นะคะ
S O O แล้วก็ DIY นะครับเพื่อนๆที่สนใจเรื่อง DIY ก็สามารถที่เข้าไป
ค่ะ
พูดคุยแล้วไปแชร์ไอเดียกันในนั้นได้ ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ สามพัน กว่าคนแล้วนะฮะจากที่เราไปทำเวิร์กช็อปตามที่ต่างๆ
อืมค่ะ
ตามมหาลัย หรือว่าตามกิจกรรมต่างๆ ทั้งเด็กๆ แล้วก็เด็กเล็กเด็กโตนะฮะ ก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เยอะนะ
ค่ะ
ที่สนใจแล้วก็เข้ามาพูดคุยมาแชร์ไอเดียกัน
ค่ะ
เวลาใครไปมีไอเดียทำของแต่งบ้านด้วยตัวเองอะไรก็จะมาลงรูปอวดกัน
ค่ะ
อืม พอเราทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นโรงเรียนแล้ว ตอนนี้ที่อย่างที่เนี้ยที่ DIY School ขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็จะเจอ
อ๋อก็คือที่นี่
shop แบบนี้แหละ เป็นสตูดิโอของพี่เอง
ค่ะ
แล้วก็ มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้มาทำเวิร์กช็อปกันได้ ตรงนี้จะเป็นเหมือน Open Space เลยนะ เรา
ค่ะ
สมมุติน้องแอมแปร์อยากมีถนัดที่จะทำขอบปกสมุดของตัวเอง
ค่ะ
จะมาเปิดคอร์สสอนที่นี่ก็ได้ มาชวนเพื่อนๆเข้ามาเรียนมาทำกิจกรรมต่างๆได้ก็ค่อนข้าง
ค่ะ อือฮึ
Open Space แล้วไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไร
ค่ะ ก็เหมือนเป็นการมารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะทำให้เออเวลาว่างเนี่ยเกิดเป็นประโยชน์ขึ้น
อืม ใช้เวลาว่างให้ประโยชน์ขึ้นใช่ในเรื่อง
ค่ะ
DIY
อ่า
อ่า เป็นไงล่ะ
และนี่ก็คือผลงานของแอมแปร์ค่ะนะสังเกตได้ว่าดูบูดเบี้ยวใช่ไหมคะพิกงพิการมาก
น่ารักดีน่ารักดี
อ่าแต่ก็
มันงานเป็นยังไงคนคนเป็นไงงานก็เป็นงั้นไง
พี่ฮู้ค่ะ แต่ก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่แอมแปร์ได้จากงานชิ้นนี้นะคะพี่ฮู้ก็คือความภาคภูมิใจค่ะพี่ฮู้เพราะว่าถึงแม้ว่างานเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยสวยก็ตามนะคะถึงมันจะดูแปลกๆไปบ้างแต่แอมแปร์ก็ได้ความภูมิใจแล้ว
อือฮึ อืม ที่เราได้ทำได้ลงมือทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั่นแปลว่าตรงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนหัวใจของ DIY เลยก็คือ do it yourself นั่นเอง
ใช่
ค่ะงั้นอยากให้พี่ฮู้ค่ะช่วยฝากถึงน้องๆทางบ้านค่ะว่าถ้าอยากจะทำ DIY เนี่ยต้องยังไงบ้างคะ
ก็อย่างอย่างอื่นเลย DIY เนี่ยเป็นอะไรที่ do it yourself นะทำเองได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะด้วย
ค่ะ
ใครๆก็สามารถลงมือทำได้ ขอให้เราน้องๆมีเอามีความกล้า ขอเวลาสักนิดนึงมาลองมือประดิษฐ์ทำอะไรด้วยตัวเองดูนะฮะอาจจะเป็นสิ่งเราเริ่มสิ่งเราชอบก่อนโคมไฟบางคนไม่ถนัดทำเป็นประดิษฐ์ประดอยเป็นเย็บปักถักร้อยก็ได้
ค่ะ
ทุกๆอย่างเนี่ยมันมีคุณค่าของมัน แล้วก็มันได้ความภูมิใจของน้องๆเองด้วยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่เต้าหู้มากนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า ยินดีจ้า
ในช่วงหน้าค่ะไปพบกับคุณหมอสิเฟื่องอีกเช่นเคยค่ะวันนี้คุณหมอสิเฟื่องจะมีหนังสือดีๆอะไรมาแนะนำอีกไปชมกันในช่วง Book Therapy เลยค่ะ
คุณหมอคะคุณหมอ มาหาหมอเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ก็คือว่าคุณแม่ค่ะ ให้มาปรึกษากับคุณหมอเรื่องปัญหาสายตาสั้นค่ะ
อะ สายตา สายตาก็ไปร้านตัดแว่นสิครับนี่คุณหมอสิเฟื่องประเทืองปัญญา รักษาบำบัดคุณคนไข้ด้วยวิธีการเอาหนังสือดีๆมาให้อ่านไง
ก็ นี่ แต่หนูจะจะให้ฟังค่ะคุณหมอ
มันไม่เกี่ยวกับสายตา เออ
ก็คือว่าตอนที่หนูนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยค่ะ คุณแม่เขาก็เดินมาบอกว่าให้หัดออกไปเปิดดูโลกกว้างออกไป
เปิดดูโลกกว้าง
โลกกว้างมากอะค่ะ
เออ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 
มัวแต่จ้องคอมพิวเตอร์เดี๋ยวสายตาก็สั้น
โอ
หนูคิด้ว่าแม่เขาต้องประชดประชันแน่ๆค่ะ แต่ว่าหนูเนี่ยแปลไม่ออก หนูก็เลยมาปรึกษาคุณหมอเนี่ยแหละค่ะ
โอ้คุณหมอนึกออกแล้วว่าคุณแม่นี่จะสื่อสารเรื่องอะไรคุณหมอขอแนะนำ หนังสือเล่มนี้เลยรู้จักประชาคมอาเซียน
คุณหมอคะ มันจะไม่เป็นเรื่องไกลตัวไปหน่อยเหรอคะ
ไม่ไกลตัวไม่ไกลตัวคุณคนไข้เพราะว่าภายในอีกสามปีข้างหน้านี่นะประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนนั้นจะรวมกันเป็นประชาคมอาเซียนเพื่อการค้าและเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อรองรับการลงทุนจากต่างประเทศแล้วก็เป็นคู่แข่งขันที่ดีเพื่อจะไปลงทุนในต่างประเทศด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะคุณหมอตอนนี้หนูงงมากค่ะ
งงกันสิ เอางี้ดีกว่าคุณหมอจะอธิบายให้ฟังอย่างเช่นตอนนี้นี่นะเราต้องผลิตสินค้าเพื่อป้อนให้กับประเทศเราคนหกสิบห้าล้านคนใช่ไหม
สิบห้าล้านคนใช่ค่ะ
แต่ต่อไปในอนาคตเราต้องผลิตสินค้าเผื่อคนหกร้อยห้าสิบล้านคน
ร้อยห้าสิบล้านคน
ทั่วประชาคมอาเซียนเออ
อย่างนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยค่ะคุณหมอหนูเนี่ยในฐานะคนไทยจะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
อืม ใช่แล้วไอ้ตัดวงตัดแว่นนี่ไม่ต้องไปตัดมันหรอกเอาหนังสือเล่มนี้รู้จักประชาคมอาเซียนไปอ่านดูเท่านั้นแหละรับรองว่าความคิดมุมมองสติปัญญาสายตากว้างไกลแน่นอนคุณคนไทย
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ งั้นหนูอ่านเลยละกันค่ะ
เอ้ย ฝากคุณหมออ่านด้วย รู้จักประชาคมอาเซียนเพื่อการร่วมมือทางการค้าและเศรษฐกิจของไทยและเพื่อนบ้านอีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำในวันนี้ครับ